ครับ เดี๋ยววันนี้เรามาจะศึกเรามาศึกษาเรื่อง ไฟล์กันนะครับ ก็คือการบันทึกไฟล์ การเปิดไฟล์ แล้วก็ลบไฟล์นะครับ รวมทั้งการใช้ dialog message นะครับ จะมี option yes no นะครับ คือมีทางเลือกให้เรานะครับว่าจะเราต้องการจะ yes หรือ no นะครับ ทีนี้ตัวโปรแกรม ตัวนี้นะครับ ก็คือ ai2 นะครับ App Inventor สอง นะครับ เราสามารถเขียนโปรแกรมผ่านบนอินเทอร์เน็ตได้นะครับ ที่สำคัญคือต้องมีเน็ตนะครับ เน็ตต้องใช้งานได้นะครับ นี้เราจะเขียนนะครับ แล้ว เพื่อให้แสดงผลในมือถือนะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมแอป App Inventor App Inventor สอง นี่ก็เป็นโปรแกรมที่เขียนได้ไม่ไม่ยากนะครับ ผู้ใดได้ศึกษาก็ ก็จะเข้าใจได้ได้ง่ายนะครับ ทีนี้ผม จะสาธิตก่อนนะครับ ว่า เราจะเขียนเนื้อหาไฟล์เกี่ยวกับยังไงนะครับ ก็คือออย่างตัวนี้ผมได้เขียนไว้แล้วนะครับ สมมุติว่าผมจะลองอ การใช้งานดูก่อนนะครับ Data เจ็ด บันทึกเปิด ลักษณะการทำงานก็คือ ว่ามีการป้อนข้อความไปนะครับกดปุ่มบันทึกไฟล์นะครับ และเมื่อเปิดไฟล์ Data เจ็ด ก็จะมาต่อท้าย ก็เราเขียนลักษณะในในในแบบของการ happen นะฮะ happen text ก็คือต่อท้ายไฟล์ไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้นอกจากนี้เราจะลบไฟล์นะครับ เราก็จะยืนยันนะครับว่าเราต้องการจะลบหรือ no ถ้าเราเลือก no ก็จะไม่ลบนะครับ เลือก yes ไฟล์มันก็จะมีข้อความบอกว่าไฟล์ถูกลบแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเราลองเปิดไฟล์ที่ลบดูนะครับ ก็จะมีการฟ้องว่า error นะครับ ไม่สามารถพบนะครับไฟล์ ทีนี้เราลองบันทึกใหม่นะครับ เปิดไฟล์ครับ ครับนี่ครับคือการทำงานดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาเขียนโปรแกรมในลักษณะอย่างนี้นะครับ โอเค ครับนี่คือตัวโค้ดเดิมนะครับ ที่ผมเขียนไว้ก่อนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาสร้างนะครับ สร้าง โปรเจกต์ขึ้นมาใหม่นะครับ start new project นี้เราจะสร้างตั้งชื่อนะครับ ไฟล์ ไฟล์ demo สอง นะครับ เปิดมาแล้วนะครับไฟล์ demo สอง ทีนี้การเชื่อมต่อของผมจะเป็นแบบ ยู เอส บี นะครับ ก็คือ เชื่อมและแสดงผลนะครับผ่านในมือถือเลยนะครับ แต่ถ้าใครไม่สะดวกก็จะเป็นแบบ emulator นะก็ได้นะครับ ก็จะเป็นการสร้าง จำลองนะครับ Android Emulator ขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นซอฟต์แวร์นะครับจำลองขึ้นมา ทีนี้ก่อนที่จะใช้งานสองอ่าทั้ง Emulator หรือ ยู เอส บี นะครับ จะต้องติดตั้ง เอ ไอ Starter ก่อนนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ นั้นไปโหลดจากในในเว็บของอ่า App Inventor เองนะฮะ พอโหลดเสร็จนะครับ เราก็เปิดตัวนี้ฮะ มันก็จะมาเป็นหน้าต่างอย่างนี้ครับ ก็พร้อมที่จะใช้งานได้ แต่สำหรับคนที่ใช้ ยู เอส บี นะครับ เราต้องติดตั้ง driver ของ Android ก่อนนะครับ ถึงจะใช้งานได้นะครับ ส่วนใครใช้ Emulator ก็ใช้งานได้เลยนะครับ โอเค ทีนี้เราจะมาเริ่มสร้างนะครับ เราจะมาเริ่มสร้าง ทีนี้เริ่มจาก button ก่อนเลยนะครับ สร้างปุ่ม save file ก่อนนะครับ ทีนี้ก่อนเดิมก่อนแรกคือเอา horizontal layout เข้าไปก่อนนะครับ layout นี่ผมจะตั้งแบบตัวนี้ ให้ความกว้างมันเต็มนะครับ เราก็เลือกแบบ fill parent นะครับ ส่วน text box นะครับ แล้วก็ text เข้าไปนะครับ เราตั้งชื่อก่อน เราตั้งชื่อนะครับ เพื่อให้มันสะดวกในการเรียกนะครับ อย่างปุ่มนี้เราก็ สะดวกในการเรียกใช้นะครับ อย่างปุ่มแล้วก็เป็น command save file นะครับ ครับ นี้เราก็ตั้งเป็นภาษาไทยเลยก็ได้ครับ เปิดบันทึกไฟล์นะครับ ส่วนตัว text นี้ครับ เราก็ rename นะครับตั้งชื่อนะเป็น text save file ครับ อันนี้ใส่ data รอไปเลยครับ data หนึ่งครับต่อไปก็เป็นปุ่มเปิดไฟล์นะครับ เดี๋ยวเราจะเรามีปุ่มเปิดไฟล์และปุ่มลบไฟล์ใช่ไหมครับ ดังนั้นเราก็ต้องเอา layout เข้าไปนะครับ เป็น horizontal นะครับ เพราะเราจะเรียงแบบแนวนอนนะครับ ปุ่มแรกเข้าไปนะครับ ปุ่มนี้เราให้เป็นเปิดไฟล์ก็ได้ครับ เปิดไฟล์นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อปุ่มหน่อยนะครับ cmd open file นะครับ แล้วก็เพิ่มอีกปุ่มนะครับ เป็นปุ่มลบไฟล์นะครับ ตรงนี้เราก็ rename ว่า cmd นะครับ del file อันนี้ก็ลบไฟล์นะครับ หลังจากนั้นเราก็เอา text box เข้าไปนะครับ ตัว text box ตัวนี้นะครับ เราตั้งแบบ multi line เพราะเราจะแสดงผลแบบหลายบรรทัดนะครับ ตัว y นะครับ เราตั้งแบบ fill parent นะครับให้เต็มหน้าจอนะครับ แล้วก็ความสูงเหมือนกันครับ ให้เต็มความสูงไปเลยนะครับ fill parent ครับ เอาแล้วแต่นะครับ ใครจะสะดวกจะดีไซน์ยังไงนะครับ ตัวนี้พื้นตัวนี้ของ horizontal ตัวนี้ผมจะให้มันเป็น none นะครับครับทีนี้ตัวสกรีนตั้งชื่อหัวเรื่องของไฟล์หน่อยนะครับ ให้รู้ว่ามันเกี่ยวกับกำลังโปรแกรมทำงานเกี่ยวอะไรนะครับ ไฟล์ management นะครับครับ ต่อไปก็จะเป็นส่วนของโค้ดนะครับก่อนอื่นนะครับ เราต้องเอาตัว storage นะครับ ซึ่งเป็นไฟล์ object เข้ามาก่อนนะครับ พร้อมทั้งตัว notify นะครับ เพื่อช่วยในการแสดง dialog message นั่นเอง confirm message นั่นเองนะครับอืมอืมอืมเดี๋ยวขอดูนะครับ มันอยู่ตรงไหนเนี่ย notify อ่านะครับ โอเคครับ นั้นเดี๋ยวเราจะมาทำงานในส่วนของสคริปต์นะครับ เริ่มจากปุ่มนะครับ ปุ่ม save file ก่อนนะครับ ปุ่มนี้เมื่อมีการคลิกก็ให้ทำการ save ไฟล์นะครับ ทีนี้ไฟล์เราก็ไฟล์นะครับ เมื่อมีการคลิก เราให้ทำการสร้างไฟล์นะครับ และเป็นการสร้างไฟล์แบบลักษณะเติม text ต่อท้ายนะครับ คือ happen to happen text ไปนะครับ text ที่เราจะมาเก็บไว้นะครับต้องเชื่อมด้วยที่เหตุที่ต้องโทษนะครับ เตรียมให้พร้อมก่อนนะครับ text คือ join เราจะเชื่อมนะครับ ระหว่าง text box นะครับ ซึ่งเป็น text save file นะครับ กับข้อความขึ้นบรรทัดใหม่ line feed นะครับ เพื่อให้การแสดงผลแบบขึ้นบรรทัดใหม่ได้ในใน text ใน text open file นะครับ ผมไม่ได้ตั้งชื่อ text open file ครับเดี๋ยวผมกลับไปตั้งชื่อนะครับ อันนี้ text box rename text จะได้ไม่งงนะครับเดี๋ยว text open file ครับ ตัวนี้ join แล้วก็ text save file นะครับ text save file text save file ตรงนี้ครับลากเข้าไปครับ ทีนี้ไฟล์ name ที่เราจะ save ครับ เราก็ตั้งชื่อไฟล์นะครับ ก็จะเป็น my file อย่างนี้ก็ได้ครับ ทีนี้ที่มี backslash มี slash อยู่ข้างหน้านะครับ ก็หมายถึงว่าเป็นการเซฟไว้ใน เอส ดี card นะครับ ดังนั้น path ของมันจริงๆก็คือ เอส ดี card นะครับ แล้วก็ตามด้วย slash myfile text นะครับ แต่ถ้าเกิดไม่มี slash ข้างหน้า มันก็จะไฟล์ตัวนี้ก็ถูกสร้างในส่วนของโฟลเดอร์ของแอปนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ หลังจากที่เราสั่งเซฟไฟล์นะครับ แล้วก็เราก็จะทำการอ่านไฟล์นะครับ ไปก็เดี๋ยวคลิกผิด open file นะครับเสร็จแล้วเราก็ทำการเรียกไฟล์ open file นะครับ เราก็ทำการเรียกไฟล์ขึ้นมานะครับ หลังจากคลิกปุ่ม open file นะครับ ให้ทำการเรียกไฟล์ ไฟล์อะไรครับ ก็เป็นชื่อไฟล์ที่เราสร้างมานะครับครับ ทีนี้เมื่อเราทำการคลิกปุ่มเรียกไฟล์แล้วครับ ในอีเวนต์ของครับ got text file ตัวนี้นะครับ ก็จะถูกเรียกใช้ขึ้นมานะครับ เมื่อไฟล์หนึ่งได้มีการรับ text แล้วนะครับ เราให้ทำอะไรต่อนะครับ ก็ให้มีการนำ text ที่รับนี่ฮะไปแสดงผลใน text open file นะครับ นั้นเราก็จะ set text open file set text open file อ่าครับ ให้เอาเอาข้อความจากไหนจากไฟล์นะครับ ไฟล์หนึ่งนะครับ ตัวนี้ให้ใช้เมาส์เอาเมาส์ไปลอยนะครับ ไม่ต้องคลิกนะครับ แล้วเราก็เลือกได้เลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็จะได้สองปุ่มแล้วนะครับ ก็คือ save file กับ open file นะครับ ต่อไปจะเป็นปุ่มลบไฟล์นะครับ ทีนี้ลบไฟล์เนี่ย เราจะต้องมีการถามยืนยันก่อนใช่ไหมครับ ว่าเราต้องการลบหรือไม่ลบ yes หรือ no นะครับ นั้นก็ต้องเรียกใช้งาน notify ขึ้นมานะครับ เราต้องการสร้าง confirm dialog ขึ้นมาก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะมีให้เลือกนะครับ choose dialog นะครับ เราก็ ผมก็จะสร้าง message ของมันก็ แล้วแต่นะครับ เราจะใส่อะไรไหนก็ ต้องการลบไฟล์ ครับ title นะครับ title ก็ยืนยันนะครับ แล้วแต่ท่านจะใส่ยังไงนะครับ duplicate ต่อนะครับ button หนึ่งคือตั้งชื่อปุ่มนะครับ เราก็อาจเป็น yes ก็ได้ครับ ตัวนี้ตั้งเป็น no นะครับ cancel เนี่ยเราถ้าเราต้องการ สอง ปุ่มเราก็เลือกเป็น false นะครับ แต่ถ้าต้องการให้มี cancel ด้วยก็เลือก true นะครับ แต่ทีนี้เราต้องการแค่ สอง ปุ่ม นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น เรื่องของ notify ต่อนะครับ notify นะครับ หลังจากที่เราเลือก yes นะครับ ก็ เราต้อง อ่าก็จะเป็นการเลือกว่าจะให้ไปเลือก yes แล้วให้ไปทำอะไรต่อนะครับ หรือเลือก no แล้วให้ไปทำอะไรต่อ ทีนี้จะมี event ของ notify นะครับที่เกี่ยวข้อง ก็คือ หลังจากที่มีการเลือกแล้วนะครับ ก่อนดังนั้น ถ้าเลือกแล้วนะครับ ถ้าเป็น choice นะครับ choice ที่มีข้อความว่า yes นะครับ ก็ให้ทำอย่างหนึ่ง ถ้ามีข้อความ no ก็ให้ทำอย่างหนึ่งแต่นี่เรามีเราใส่เฉพาะ yes ก็พอครับ งั้นเราจะ ใส่ control if then เข้าไปนะครับ ถ้า choice มีค่าเท่ากับ yes ทีนี้เราต้องใส่ตัวเปรียบเทียบนะครับ เข้าไปก่อน นะครับ แล้วจากนั้นเราก็เอา choice เข้ามานะครับ get choice ตัวนี้มีค่าเท่ากับ yes นะ duplicate ให้ทำอะไรครับ then ให้ ทำการลบไฟล์ใช่ไหมครับ อขอลบไฟล์ ไฟล์ของมันคืออะไรครับ duplicate คือ my file นะครับ หลังจากนั้นเราต้องการให้ text นะครับ open file ตัวนี้นะครับ ให้มีข้อความว่าไฟล์ถูกลบแล้วนะครับ ครับ ว่าตรงนี้เราจะลบตัวนี้ทิ้งนะครับ duplicate ตัวนี้นะครับ ว่าไฟล์ถูกลบแล้ว ครับทีนี้เราก็เดี๋ยวมาลองรันดูนะครับ ถ้าเราเชื่อมอยู่แล้วนะครับ ทีนี้เราก็ลองทดสอบดูนะครับ เพิ่มจากบันทึกไฟล์นะครับ เปิดไฟล์ครับ อืม ตัวนี้เดี๋ยวผมขอ reset มันนิดนึงนะครับ เราจะ reset connection มันขึ้นมาใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะปิดตัวนี้ไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่ามันทำงานไม่ถูกต้องเราต้องเรา reset ได้นะครับ ใส่ ยู เอส บี ไปนะครับ เดี๋ยวลองมัน run นิดนึงนะครับ ลอง run มาแล้วนะครับ อีกเจ็ดวินะครับ มาแล้วครับ ทีนี้ R data หนึ่ง บันทึกไฟล์ ผมเปิดไฟล์ อืม อ๋อครับ ที่มันมีข้อมูลเดิมมันเพราะว่าไฟล์ตัวนี้มันสร้างไว้อยู่แล้วนะครับ งั้นเดี๋ยวเราผมก็จะลบไฟล์ตัวเดิมก่อนนะครับ ที่อยู่ในเครื่องนะครับ แล้วบันทึกเปิดไฟล์ โอเค ตัวนี้อ่าขอโทษนะครับ ขอดูตัวนี้นิดนึง ผมใส่ผิดนะครับ ตัวนี้จะต้องเป็น backslash n นะครับ อ่า ครับ เดี๋ยวผมจะเคลียร์ไฟล์ใหม่นะครับ บันทึกไฟล์ โอเค นะครับ backslash n นี่คือเป็นอักขระพิเศษนะครับ ซึ่งมีค่าเท่ากับ line line feed นั่นเองนะครับ ขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ new line นะฮะนั้นต้องใช้ด้วยนะครับ อ่า นี้ผมจะลองเปลี่ยนเป็น สอง นะครับ บันทึกไฟล์ อ่า เปลี่ยนเป็น สาม นะครับ หลังจากบันทึกเปิดไฟล์นะครับ ก็จะเป็นการต่อท้ายไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้เราลบไฟล์นะครับ เราต้องการลบไหมไม่นะครับ ลบไฟล์ลบ yes ไฟล์มันก็จะฟ้องว่าอ๋อโทษผมไม่ได้เปิดตัวนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมแสดงให้ใหม่แล้วนะครับ อ่า ผมใส่ data หนึ่งนะครับ บันทึกไฟล์นะครับ เปิดไฟล์นะครับ มาแล้วนะครับ ทีนี้ผมก็เปลี่ยนตัวนี้นะ บันทึกไฟล์ เปิดไฟล์ครับ ไฟล์ก็จะต่อท้ายนะครับ อ่า ทีนี้ผมจะลองลบไฟล์ dialog ยืนยันมา เราก็เลือก no นะครับ ยังไม่ลบ ลบไฟล์ yes นะครับ ไฟล์ก็ถูกลบแล้ว ทีนี้ลองเปิดไฟล์ที่ถูกลบนะครับ ปรากฏว่ามันไม่พบนะฮะ error นะครับ เนื่องจากเราลบไปแล้ว ทีนี้มาลองสร้างใหม่นะครับ บันทึกไฟล์ คือถ้าเกิดว่าไฟล์ถูกลบแล้วไม่มีในเครื่องนะครับ หลังจากที่เราใช้คำสั่งบันทึกไฟล์นะครับ มันก็จะถ้าไม่เจอมันก็จะสร้างไฟล์ให้ใหม่เลยนะครับ ตอนนี้เราลองนะครับว่ามัน happen ไหมนะครับ โอเค happen นะครับ อืม ในส่วนของไฟล์นะครับ ก็ยังมี อีเวนต์อื่นอีกนะครับ อย่างเช่น save ไฟล์ตัวนี้นะครับ save ไฟล์ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นการ ทับไฟล์ไปเลยนะครับ จะไม่มีการ append หมายถึงว่าถ้ามีข้อความใหม่ มันจะไม่ต่อท้ายนะครับ มันก็จะลบข้อความเดิมนะครับ กลายเป็นเหมือนกับการทับไฟล์แล้วก็สร้าง ข้อความใหม่นะครับ เป็นเนื้อหาใหม่ไปนะครับ แต่ถ้า append ก็คือจะนำข้อความไปต่อท้ายเอานะครับ ยังมีส่วนไหนไหมครับ น่าจะจบเกี่ยวกับเรื่องของไฟล์นะครับ ถ้าท่านสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ จากใน App Inventor นะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ